ฮัลโหลเพื่อนๆวันนี้นะคะ จะรีวิวร้านอาหารป่าเทพประสิทธิ์ร้านลับในพัทยา ใครที่ชื่นชอบอาหารป่านะคะ ตามมาค่ะ เรียกว่าเด็ดจริงร้านนี้ชื่อ ร้านจ่าต๋อยอาหารป่าค่ะ ตามมา ทางนี้ค่ะ โหแค่ทางเข้าก็จี๊ดกระบาลแล้วอ่ะ หนึ่งสอง
ป่าค่ะ
ร้านลับในพัทยาค่ะ ตรงเทพประสิทธิ์ นี่ค่ะ แค่ทางเข้านะคะ อลังการมากค่ะเลยค่ะ
เอาแล้ว
โต๊ะไหนดีค่ะ ได้เลือกเลย เอาตรงนู้นหรือตรงนี้ดีทอทหารอดทน วินเทจอะคือพอเราเห็นอะเรานึกถึงบ้านคุณตาคุณยายเราเลยอะซึ่งแบบตู้แบบเนี้ยมันหายากแล้วอะ เสียดายอะที่แบบคุณตา ขายไปแล้ว แต่ว่าสวยมากนะคะ แล้วเขาก็ adapt ของเก่ามาแต่งร้านให้มันดูแบบว่ามันมีเสน่ห์อะเข้าใจปะคะร้านมันเลยแบบ โอเคอะแล้วอาหารโอเคด้วย อาหารป่าจ่าต๋อยค่ะ แล้วก็อาหารมาละ ไปกินกันก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวมารีวิวต่อ เมนูแรกที่มานะคะของกะหรี่กุ้งค่ะ อาจจะไม่ใช่อาหารป่าแต่เป็นอาหารโปรดจ้า เมนูถัดมาคือผัดฉ่ารวมมิตรจ้า ไม่รู้จะเผ็ดไหมต้องลอง
ลองก่อน
ต้องลอง
สีหน้าแบบ
สีคือ น่าจะเผ็ด
แต่กินไม่น่าเผ็ดนะพอกินได้กินได้
เผ็ดอยู่
อืม
ทำผ้าทำไม
เผ็ดไม่ได้จิบเป็นไงบ้าง
เป็นไงเผ็ดไหมอ่ะเอ้ย
จ้าจ้า
จ้าจ้า นี่คือภาษาเขา
เขาก็เผ็ด ไม่ไหวอ่ะไม่ชอบกินอาหารป่ามากนะจิ๋ว
คืออะไรอะกินอาหารป่าแต่ไม่สั่งข้าวอ่ะ
ไม่เน้นเน้นกลับก่อนนะไปละเผ็ด
เก่งมาก
ข้าวมันถูกกับมันแพง
อืม
ต้องกินกับ
อ่าถ้าเผ็ดแล้วก็กินเบียร์ทั้ง
เผ็ดก็อมน้ำแข็งค่ะ
ไอ้คนเนี้ยเผ็ดทำไง
ก็ไม่กินไงคำเดียว จบ กินให้
กินไว้ดิ
เมนูถัดมา
แตะหน่อย
เก้งจ้า เก้งผัดเผ็ด
เก๊กเองเก๊กเอง
เก่ง เก่งเก่งเก่งเอง
มาลองกันนะจ๊ะ
เก่งจะลองนะจ๊ะ
เก้งนี่เขาว่าเด็ด แต่ว่าเด็ดพร้อมกับเผ็ดนะคะ
เนื้อจะนุ่มกว่ากวางจ้ะ
มันดีอ่ะ แต่มันเผ็ดอ่ะ
เหรอ
เก้งเทกิน
เนื้อเก้งจะนุ่มกว่ากวาง
เดี๋ยวได้คนนี้กิน
พูดไป
เนื้อนุ่ม
แต่
กลมกล่อม
อืม
เผ็ด
จ้า จี๊ดจ๊าด
เผ็ดหอมหอมเตาไหม้เลยใช่ไหม
ใช่
ถ้าเหงื่อย้อยนี่ยังไม่เผ็ดถ้าเหงื่อเป็นเม็ดนี่มันเผ็ด
<laughs> รีวิวอาหารป่าจ้ะ
โอ้พูดเรื่องจริง
คือว่า ยอมค่ะอาหารป่าคือดิฉันก็เป็นอนุบาลนะคะก็เลยต้อง <laughs> ผัดโป๊ยเซียนค่ะ และอาหารสิ้นคิดประจำบ้านที่ทุกคนต้องสั่งไข่เจียวปูจ้ะ <laughs> ไม่รอดจ้ะ <laughs> แต่ว่าอร่อยค่ะอร่อยอาหารป่าที่เขาแนะนำนะคะ จ่าต่อยแนะนำไว้ หูฉลามค่ะเนื้อฉลามปลาสายเมื่อกี้เราลองแล้วเด็ด ไก่บ้านต้มระกำอันนี้น่าจะเด็ดแต่ว่าไม่ได้มาลอง ปลาทูสดดุกนาปลาไหลนา กระเบนค่ะคืออันนี้คือเมนูแนะนำในแต่ละวันที่เขาบอกคือมีณวันนั้นนะคะใครที่ชอบอาหารป่าต้องมาที่จ่าต๋อยมันเด็ดจริงค่ะแล้วมาชมกันว่าคลิปหน้าเนี่ยนิสาจะพาไปไหนนะคะบ๊ายบาย อิ่มป่ะวันนี้
อิ่มสุด
มันดีไหม
ๆเลิศค่ะ
รสชูเลยค่ะว่ามันเยี่ยมจริงๆให้ค่ะ